เดือนนี้เป็นเดือนสิงหาคม เป็นฤดูฝน ที่บ้าน ที่ท่าช้างอำเภอเดิมบางนางบวชจังหวัดสุพรรณบุรี ชุ่มฉ่ำเลย ฝนตกทุกเย็นเลย ต้นไม้บ้านเรา เขียวชอุ่ม น่าอยู่มากเลยบ้านเรานะโดยเฉพาะช่วงฤดูฝนนี้ มองไปที่ไหนก็เขียวไปหมดเลย นะ น่าอยู่ เมฆ ก้อนโตๆหลายก้อนลอยเต็มท้องฟ้าหมดเลย ไม่กล้าไปไหนนานกลัวฝนจะตก ฝนตกเกือบทุกเย็นเลยช่วงนี้นะช่วงเดือนสิงหาคม ต้นหัวโตแซ่ม้า ก็เริ่ม ทยอยออกดอกละตามยอดต่างๆยิ่งมียอดเยอะมันก็จะออกเยอะ ต้นหัวโตแซ่ม้าต้นนี้ปลูกคู่กับต้น ปลูกคู่กับต้นไม้อื่นน่ะหลายต้นเนี่ย มันก็แก่ทั้งนั้นแหละแต่มันก็ยังมีชีวิตอยู่ได้แต่ละต้นน่ะก็ยี่สิบปีทั้งนั้น ต้นหัวโตแซ่ม้าต้นนี้ ปลูกคู่กับบ้านเลย มันจะออกดอกช่วงฤดูฝนเนี่ยท้ายๆใกล้ๆกับฤดูหนาวแต่ปีนี้มันออกดอกละสิงหาคมเนี่ย เป็นของขวัญ ให้กับผู้ถ่ายวิดีโอประจำเดือนเกิด ดอกมันสวย ยิ่งมียอดมากมันก็ออก ออกมากอ่ะ หัวมันใหญ่มากเลย หัวมันใหญ่จริงๆเลยเนี่ยสองคนโอบอ่ะ หัวมันอะถ้าเอามือโอบอะสองคนอะโอบ โอบก็ ไม่รอบอะใหญ่จริงๆเลยอะ มันเป็นไม้มงคลครับยิ่งมันหัวโตเท่าไหร่ มันก็ยิ่ง ให้ความเป็นสิริมงคลมากเท่านั้น ต้นนี้ใหญ่มากเลย สองคนโอบ นะ โดยเฉพาะต้นมันใหญ่ ใหญ่มากที่สุดเลย แล้วมันก็สวยด้วยอ่ะ ถ้าเข้าไปใกล้จะเห็นลายมัน เหมือนกับเป็นไม้แบบเนื้อแข็งมากๆ มันเป็น ต้นหัวโตออกดอกเยอะหมดเลย จะทยอยออก สวยมากเลย